ได้แล้วเมื่อกี้ความจำมันขึ้นคำว่าล้าง เราก็เลยล้าง ล้างทั้งหมด 422 รายการนะคะ เข้าดงเข้าป่า เจ๋เลย เพื่อนไปตั้งแมปนี้ก็คือตัดต้นไม้ปลายต้นแล้วก็จะได้เป็นแบบทุกคนเป็นไอแบบตัดทั้งต้นเลยกลายเป็นตัดทั้งต้นแล้วเราก็ปลูกคืนด้วยนะ นะ พ่อหนูถ่ายคลิปอยู่
เอาแล้วแก้วพ่อไปไหนลูก
บอ เฮาเลิกบ่ได้
แก้วเขียวอ่ะ
ก็คนมันห่างหมดใจ
ใช่แล้ว
ไปแล้ว ความหักเราจะเสียขอโทษบ่ได้เอามัว ไม่ เดี๋ยวเปลี่ยนเกมแป๊บออกเกมนี้ก่อน
พี่ดาวไปอาบน้ำไปลูกไป
แป๊บ แป๊บปาคิวเลอร์อิสบาเล ฮะ บอ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันห่างหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองไม่ <laughs> เราจะมาทำบ้านแม่มดกันจ้ะ ก็คืออันเนี้ยเราจะมาเล่นโหมดที่เราสร้างบ้านแม่มดแล้วนะ อันเนี้ยเราสร้างกับเพื่อนมาโคตรนานเลยเนี้ย เราแบบยาก่อนปรุงยาตุ๊ดอเมริกาเบบีบีบีใส่ยาเสน่ห์เข้าไป เฮ้ยได้ยาเสน่ห์แล้วจ้าก็จะรอมานานแต่เอ๊ะ เดี๋ยวได้เวลาไปแบบว่า เราเนี่ยก็ต้องไปแบบ ไปเที่ยวเล่นซะหน่อยอ้าวมีเด็กๆมาขอลูกอมแล้วเหรอ อ่ะได้เลยเดี๋ยวฉันจะให้ลูกอมเด็กเพราะฉันไม่ใช่คนใจร้ายนะจ๊ะ พี่ใจร้ายจังเลยทำไมพี่ไม่ให้ขนมอ๋อ พี่ไม่ให้หรอขนมอ่ะ พี่ใจร้ายจังเลย เดี๋ยวพี่ให้ก็ได้เอาลูกอมไปกินกันเอาลูกอมไปกินกันขอบคุณมากนะคะพี่ เอ๊ะเล่นอยู่ ไปเลยไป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  บายบายจ้าเด็กๆน่ารัก แม่มดครับเราได้เวลาไปออกล่าเหยื่อกันแล้วนะครับ ฉันไม่ใช่คนใจร้ายนะแก เดี๋ยวไปไปไปเหอะ ออกไปล่าแบบไม่ใช่เราออกไปขี่ไม้กวาดเล่นดีกว่า อยากจะพูดดังๆกอดกันนะลองสานิเมียกจากเธอนึงว่าโซมาอิโซบุราและทรมานในตกใจและเธอและฉัน เงียบในมีปานทุกชั่วกันดับสู นย์ คิดถึงใครเหรอไม่รู้แล้วมันไม่ได้ เป็นแม่มดที่มีเวทมนต์ทุกชั่วกันดับสูญคิดถึงกายและเธอและฉันและเธอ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  เฮ้ยวันนี้เนี่ยเราไปโดดร่มแล้วตกในเว ใจเลย เฮ้ย ฮะ อะไรเนี่ย น่ากลัวจังเลยเรามาโผล่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยอ้ายผีหลอกว้ายซอมบี้อ้ายผีหลอกไม่อยู่แล้ว มัวไปใหญ่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยมีสะพานข้ามไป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 นี่มาสิมาซื้อถือดนตรีไทยทำเป็นเก่ามา โธ่ หนีกันมาสีเสื้อจุกหลุดคนไปสิ ค้างคาวเต็มเลยเปิดกล่อง กูกลัวไปด้วยเลย มีป้ายหลุมศพมีไม้กางเขนมันคืออะไรมียาสมุนไพรด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย ว้าว เปลี่ยนค่ะเพื่อนออกไปเลยโอเค เพื่อนไม่ค่อยพูดค่อยโฮ ไป ไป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  วิมาซิมาซิดนตรีไทยทำอ้าว no ทุกคนค่ะเรามาเล่น Roblox กันแล้วนะคะเป็น map ห้ามกระโดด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 กันนะจ๊ะ EP 2 ก็คือเราเล่นไปแล้วแหละ EP 1 กับเพื่อนเนาะ ไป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  เรามาเล่นกัน นี่อาจจะถ่ายได้เร็วเนาะ เราก็ลืมดู5 นาทีแล้ว ไปไปไป ก็คือคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเด้จ้า อีกสักพักจะเห็นนมแล้ว อ๋อตรงนี้มีบันไดตอนแรกก็นึกว่า ขึ้นไม่นุ่ยมันจะขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อ คือเราผ่านแล้วแหละ มันรื่นไม่ใช่ EP 2เนี่ยตอนนี้เราสีแดงแล้วนะ มันลื่นนะ บายบายบาย เอ๊ะเกือบนิดนึง มันลื่นนะมันลื่นเนี่ยมันลื่นมากเลยอ่ะ มันลื่นอ่ะ ลื่นมากๆโคตรลื่น อยากจะพูดดังๆตาย มันลื่นอ่ะมันลื่นอ่ะมันลื่นอ่ะ อยากจะพูดดังๆพูดดังๆอะไรอีกล่ะ กอดกันนะบอกก็สาดีจะเธอทั้งว่าโซมาโซบุราและทรมานโซบุไตและเธอและฉันทุกชั่วกันดับสูญแน่ โอ้ย อือตดอืออืออีตดอีตดอีตดอีตุ๊ดอีตุ๊ดอ้าว อยากจะพูดดังๆพูดดังๆอะไรอีกไม่อยากฟังแล้วกอดกันนะซาดีเบียดจากเธอนึกว่าโซไม่โซบุราและทรมานนะเปิบเว้ย ทำตาม TikTok ดีกว่า ทำตาม TikTok TikTok อี TikTok กันนะจ๊ะ สวยไหมสวยไหมสวยไหมแบบฉันอะไม่ใช่แบบคนอวดโคมไฟหรอกนะก็คือแบบถ้าไม่น่าขาวไม่ใช่คนแบบอวดโคมไฟหรอกนะ นี่
แม่ฝีมือเด็กป.2อะแม่ว่าสุดยอดไหมล่ะ
สุดยอดชอบ
ผู้ปกครองทำให้
ใครทำ
แม่ดูดิ
ใครทำให้อ่ะ
กระปุก อีออมอีสี
เนี่ย แม่ว่าเด็กป.2ทำสวยป่ะ
สวย
<laughs> อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยดูดิ
อุ้ยกรอบๆเลยอะ นี่ไม่ได้หยอดเหรียญลี
แต่ลูกเราอะทำเอง100%ทำเอง90%แล้วกัน
99% เพราะว่าตาจมูกปากพ่อตัดให้ หนูตัดตาไม่เท่ากันน่ะ
ไม่เห็นเป็นไรลูกเราตั้งใจ
ก็หนูตั้งใจแต่คนอื่นก็ไม่ตั้งใจอ่ะเย้ ทุกวันอยากจะพูดดังๆลองปิดไฟดิ อยากจะพูดดังๆกอดกันนะบอกว่าสาที่เปียกจากเธอนั่งว่าโซมาอีโซบุไรและทรมาน ไม่ใช่เซนค่ะ อยากจะพูดดังๆกอดกันนะเราจะอีโซบุราและทรมานอีโซบุรา ปะ คลิปนี้ได้ยาวมากเลยอะ
วิชาการงานวันนี้เป็นเพียงทดสอบความเข้าใจนะคะ ไม่ต้องเครียดกับคะแนน
หนูแต่หนูเครียด
อันไหนลูก
ทำไมอ่ะอันไหนอ่ะ
หนูส่งในส่วนตัว
ไม่เป็นไรลูกวิชา
เอามาพ่อดูดิอันไหน
ทำไมเหรอ
อย่า
ทำอะไรอ่ะ พ่อไม่
แบบทดสอบแบบทดสอบ
เอามาดูดิ เอามาให้พ่อดูดิ
อะไรมันเป็นกขค
เออ นั่นแหละพ่ออยากดูเอามาให้พ่อดูแป๊บนึง
ไม่ต้องหนูคอควายโคตรเยอะ แต่บางอันหนูก็ผิดอ่ะ
ผิดกี่ข้อ ถูกกี่ข้อ
ครูเฉลยตอนหลังอ่ะ
แล้วถูกกี่ข้อ
ครูเฉลยแค่ข้อ 3กับข้อ10
แล้วถูกกี่ข้อ
ไม่รู้น่าจะผิดประมาณ2ข้อ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
3อาจจะเงียบๆอุ๊ย กาได้บอกว่าใส่เด้ ไปกับเธอและฉันทุกชั่วกันดับ ในมังกร โอ๊ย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  เราไปอื้อแป๊บต่อ EP 3นะติดค้างเอาไว้อยู่นะ